สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลนะคะขณะนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินไปที่คนกลุ่มหนึ่งนะคะ ว่าเขากำลังทำอะไรกันนะคะ มาดูนะคะ ตามไปดูเลยนะคะ ว่าเขาทำกำลังทำอะไรกันนะคะ
ถุงมือหนังครับ
ถุงมือหนังแต่ถุงมือเชื่อมเลย
โอ
ครับอ่าแบบนั้น
้
อ่าถุงมือเชื่อมเลยนะ
น่ะดี
โอ้กำลังทำอะไรกันคะ
หนา อ๋อมีซองเลยนะซอง
ส่งเลยนะคะนี่นะคะ
เอาเข้าไปใกล้ๆหน่อยเอา โอ้โหเป็นไงมองไม่ชัด
แอดชัยกำลังทำอะไรคะแอด
อ๋อ
อีกเอ้า
ชัย
ถักเชือกข้อมือให้ เอฟ ซี ครับ
โอ้นี่นะคะแอดชัยนะคะ
สวัสดีครับนะฮะ
นี่นะคะโอ้ถักเชือกให้กับ เอฟ ซี เหรอคะ
ครับถักเชือกให้ เอฟ ซี ครับ หนึ่งพัน เส้น
อื
ตอนนี้เหลืออยู่เจ็ดร้อยแปดสิบเส้น
ม โอ้
แต่ก็ใช้เวลาไม่นานครับเพราะว่ามันไป
อืม พี่เฟื่องแกก็มานะครับมาสนใจเลยนะ
นั่นละ ครับ
นี่นะแอดแดงก็มาด้วยนะคะ
ศิลศิลปะหัตถกรรม
อ
งาน handmade
ศิลปะหัตถกรรมเนี่ย
ืมงาน handmade ทำยากนะ
ครับ
อ่า
ยากครับเจ็บมือ
โอ้ย
โอ้ใช่ใช่
ต้องถ้าถักเส้นนี้เสร็จก็ประมาณสามวันนะ
โอ้พี่เฟื่องแก
โอ
พักกว่ามัน้จะหาย
สนใจเหมือนกันนะ
วันวันนี้ตั้งแต่เช้าได้กี่เส้นแล้วค่ะแอดชัย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเส้นครับ
โอ้ โอ้โหแอดชัยนี่
มันมาช้าตอนตอนตัดเชือกวัดขนาด
ค่ะ อ
อืม
ื
ว่างๆพี่เฟื่องก็มาตัดให้หน่อยนะ
ม แอดชัยนี่มี
ตัดเสร็จ
อ่า
มีความแบบประณีตมีแบบ
แล้ว
อืม
ทำให้มีค่าให้กับ เอฟ ซี มากเลยนะคะแบบของที่ทำด้วย
ใช่
handmade มันไม่ใช่ทำ
ครับ
โอ้ใช่
ง่ายๆนะ
ใช่
แล้วก็เจ็บมือด้วยนะงานพวก
ไหม โอ
ครับ
้
นี้น่ะ
เจ็บมือดึงนี่แหละ
ใช่ค่ะ
เป็นไง
อืมนี่นะคะ เอฟ ซี นะคะดูนะคะ
อืม พี่เฟื่องก็ไม่เป็นนะเน้นคั่วกระบอกอย่างเดียว
ไม่ไม่เป็นค่ะ
เสร็จแล้วอ่า
ไม่เป็น
ครัวเม็ดกระบอกใช่ไหมฮะ
นี่นะคะโอ้โหคั่วเม็ดกระบอกอย่างเดียวนะคะ
เสร็จแล้ว
เน้นกระบอกง่ายหน่อย
นี่นะคะแอดชัยก็นี่นี่นะคะ
ไหนลองเอามาผูกดูซิเดี๋ยวให้เอาขึ้นหน้าปกหน่อย
อืม
เดี๋ยวขอขึ้นหน้าปกหน่อย
มันอะไรกันมัน
ไม่จะเอา
เอา
เตี้ย
เชือกที่ขึ้นหน้าปก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งหัวหาย
เอาหัวหาย
เอาหัวหาย
อืมหัวหายนี่
หันหน้ามาหน่อยอาชัย
มันจะไม่ดีตอนหัวหายนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาหันหน้ามานิดนึง
อ่า
ครับ
โอ้นี่ฮะ
โอเค
โอ้ โอเคนะ
นี่เห็นไหมนี่ได้จังหวะพอดี
อ๋อ
คลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้
กำลังดึงเชือก
ครับ
ก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแดง
นี่นะคะก็
Channel ด้วยนะครับ
ดูขั้นตอนการทำนะคะขั้นตอนการทำไม่ใช่ทำง่ายๆนะคะ
ดูไอ้ชัยทำอะไร
ครับ
เอฟซี
ไม่ทัน
เนาะโอ้
อืม
เอฟ ซี ท่านใดที่ได้รับไปเนี่ยโหมีค่ามาก
คุ้มค่า
ครับ
เลยนะคะคุ้มค่ากับการ
อืม ไม่มีตังค์ก็ไปจำนำได้นะ
ทำแบบนี้นะคะ
โอ้โหไม่ขนาดนั้นพี่แดง
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่แดง
พี่แดง
<laughs> แหม
โอ้โหพี่แดงจะไป
โอ้
ลอง
จำนำนะคะ
ลองดูเพราะว่า
น้ำใจของแอดชัยน่ะ
เอาไว้เก็บไว้
ครับ
อือ
นานๆไง
อันนี้ก็ยกออก
หือ
มันมีคุณค่า
สิ
น้ำใจนี่ไม่ใช่หา
เออ
อ่า
ได้ง่ายๆนะที่แบบ
พี่เฟื่องระวังตกถังนะ
ที่
เออ
พี่เฟื่องนะ
อ่าแอดมินจะทำให้แบบได้แบบนี้น่ะ
ยกออกสิ
ถ้าตกถังไปไม่ใช่รวยนะเนี่ย
นี่นะคะโอ้มัด
ครับ
ตกถังเปียกนะครับ
มัดแบบ
ไม่ใช่ตรงถังข้าวสาร
เส้นเส้นเขาก็แบบโอ้เส้นนี้ก็มัดเจ็บด้วยนะ
เชือกลง ใช่ฮะยิ่งดึงยิ่งเจ็บ
อืม เอฟ ซี
ถ้าเราไม่ดึงมันก็จะหลุดอ่ะมันก็จะต้องคลายตัว
อื ม
ปมแรกของปมแรก
เอฟ ซี เนาะ
ครับ
เอฟ ซี ท่านใดที่ได้รับไปแล้วนะคะคุ้มค่ามากๆนะมีคุณค่ามากเลยนะคะมีคุณค่าทางด้านจิตใจนะคะ
ครับ
เพราะว่าแอดชัยก็ไม่ได้ทำง่ายๆเนาะ
ครับ
นี่นะคะอืม
นี่ พี่เฟื่องระวังตกถัง
ไม่ตกหรอกค่ะถังเขาถ้าตก
นะ
แทงลึก
ก็ดีค่ะถังข้าวสาร
โอ้
โอ้ยเจ็บเลย
นี่มันถัง นะ
เจ็บเลยพี่แดง
เออถัง มันเป็นถังน้ำทำนี่สิปัญหาใหญ่นะ
อ๋อสลับกันด้วยใช่ไหมขึ้นบนข้างล่างใช่ไหม
อ่า
ใช่ครับต้องสลับไปเรื่อยไม่งั้นลายมัน
ใช่ถ้าไม่
อ๋อ
จะไม่เป็น
อ๋อถ้า
งั้นมันไม่เป็นลาย
เนี่ยครับเรา
ไม่ไม่
ให้ไง
เราเน้นลายตัวนี้
อ๋อ
นี่นี่โอ
อ่าเน้นลายตรงนี้
นี่นะคะเอฟ
้
ซี นี่นี่
ใช่
นี่นะคะ
นี่นะคะอ๋อเอาขึ้นบนขึ้นล่างอ๋อ
อืม
ใช่ครับด้านหลังก็
อืม
อันนี้
ต้องเหมือนกัน
ก็ต้องสลับ
หน้าหลังต้องเหมือนกันครับ
อ๋อต้องสลับกันนะคะ
ดูแต่ว่าแบบใส่ได้ทั้งสองด้านเลยใช่ไหมคะอ๋
ใช่ครับได้สองด้านครับต้องให้
อ๋อเก่งจังเลย
อ
เหมือนกัน
ค่ะ
คือ คุณสมรเขาบอกว่าอ๋ออ๋อนี่เข้าใจบ้างไม่เข้าใจนะที่อ๋ออ๋อไปเนี่ยไม่ใช่
นี่นะคะเอฟ ซี เข้าใจค่ะ เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ
นะ ไม่จะเข้าใจนะ
จะลองทำด้วยก็ยังได้เลยนะ
นะ
ครับ
เอา
คะเพราะว่า
ได้ลองทำได้
ลองที่
มันก็
ครับ
มันจะเอาลอง
คล้ายๆถัก
มีครับเนี่ยตัดให้เรียบร้อยครับ
ที่เออ
อือฮะ
ลอง
เดี๋ยวสอนไปในตัวเลยครับ
เอาพี่พี่เฟื่องเอาคอมาเดี๋ยวจะทำเป็นบ่วงล็อกคอไว้นะ
ว่างๆถักให้เอฟซีได้นะฮะถักให้ เอฟซี
อ่าเอา
หรือไม่ก็
เอาคอมาเนี่ย
ให้เอฟซีเขา
ไม่หนูกลัวเสียของเขา
ถักไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ยาย
พี่แดง
อ๋อมันแกะได้ครับ
แกะ
ยายจะมี
แกะ
ได้
แรงดึง
ได้
อ่า
ไหมแค่นั้นแหละ
เอาคอมา
ดูดูมือแอดชัยก่อน
แกะได้ครับ
นะ
ก่อนก่อนที่จะนั่นดูมือแอดชัย
มัน
อ่า
เวลาดึงนะคะ
คล้ายๆถักเปียผม
อ่าเห็นไหม
นี่
อ่ะเนาะสอด
นี่นะคะ
ไม่ยากไม่ยากนะ
บนสอดล่าง
นี่นะคะ แบบ
เอาเอา
แอดชัยแบบดึงแน่นมากเลยนะ
นี่นะคะเอฟ
ครับ
ซี
นี่นะคะ
ทำให้ เอฟ ซี ใช่ไหมคะ
ให้เจ๊สมรเขา
ครับทำให้
อื
ทดลองทำดู
เอฟ ซี
ม
กี่เส้นนะคะ
นะ อ่าไม่ยาก
หนึ่งพันเส้น
หนึ่งพันเส้นแล้วมือ
สี่เส้น
หนึ่งพันเส้น
จะแดงไหมคะนี่
ครับ
อ่า
โอ้โห
ขอ
ส่งไปแล้วสองร้อยยี่สิบ
ตรง
ครับเหลืออีก เจ็ดร้อยแปดสิบ
อืม เหลืออีกเจ็ดร้อยแปดสิบ
เหลืออีกเจ็ดแล้ว
จะให้เสร็จก่อนปีใหม่
เส้น
เอ
ครับ
โอ้โ
อ
เป็นไง
ห
อ๋อทำไปเรื่อยๆนะ
ครับ
เอฟ ซี จงดีใจเถิดนะคะ
ใช่
ว่าแอดชัยแบบมุมานะขนาดไหนนะคะ
อ่า
แบบ
อ่า
วันนี้ไม่ได้ไปไหนก็เลยนั่ง
โอ้วันนี้ไม่ได้ไป
ครับดีครับ
ทำนะคะ
แล้วก็อ่าแอดชัยก็มี
วันนี้ไม่ได้ไปก็เลยมี เวลา
จริงๆนะตำรับเนี่ยแกจะขับไปด้วยทำไปด้วยนะนี่เนาะ
โอกาสแล้วก็มีเวลามานั่งทำให้เนาะ อือ
ใช่
ขอ
ตัดเส้น
หือ
โอ้จะมือมัน
ไปด้วยนะเนาะ
ไม่ได้
ไม่ได้หรอมั้ง
เราไม่ได้นะ
นี่นะคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ขับไปด้วยทำ
นี่นะคะเรามาดูนะคะ
อืม
ไปด้วย
วิธีการผูกนะคะ
ไม่ต้องให้คนนั่งข้างหลังไงตัดเชือกไปด้วยอะไรด้วยด้วย
อ่าใช่
นี่วิธีการผูกของ
เนาะว่างๆเนาะ
มือผู้หญิงจะไม่ได้มันบาดเร็ว
แกขับรถ
ใช่
เพราะผู้
เร็ว
มัน
หญิงเขาจะมือบางกว่า
มือบางใช่
ของเรามันมันหนาแล้วมันยัง
มือหนา
ต้องใส่ถุงมือด้วยหรือเปล่าเวลา
ทนได้ จริงๆใส่ถุงมือครับถุงมือ
เพราะว่ามัน
อืม
หนัง
จะเชือกจะได้ไม่
นี่นะคะ ขั้น
ใช่
บาดมือเนาะเพราะเชือกมันแข็งมากเลยค่ะ
ตอนการทำนะคะก็ไม่ใช่ง่ายนะคะ
เอฟ ซี
ง่าย
แอดชัยนั่งตัดเชือกก่อนนะคะ
มันเป็นไนลอนแบบแข็งๆนะคะ
แล้วก็มามัด
พี่เฟื่องว่างๆก็มาตัดเชือกก็ได้นะ
พอใช้ไปนานๆแล้วมันเขา
ได้
อ่า
จะมีความนิ่มนะฮะเชือกล่ม
อื
อืม
ตอนนี้มันยังใหม่อยู่ต้องให้
ม
อ
มันโดนน้ำโดนอะไร
ื
อ๋อ
แล้วมันจะมี
ม
มันถึงจะนุ่มใช่ไหม
ความนิ่ม ใช่เป็นเชือกที่เขากระโดดร่มจากเครื่องบินนะฮะเป็นตัว
นี่นะคะ โอ
อ๋อเหรอโอ้โอ้ที่
เดียวกันเชือก
้
มันไม่ขาด
เดียวกัน
แพงมากไหม
นี่ครับที่เขาเรียกเชือกล่ม
อ่า
แอดชัยถามก่อนราคา
เจ็ดสิบเอ่อเจ็ดสิบเมตร เกือบหกร้อยครับ
โอ้โห
ถ้าเป็นสอง เอ สามเอ
เป็นไง
ขึ้นอยู่กับไซส์ขนาด
ค่ะ
ถ้า
อืม
อืม
ถ้ารุ่น สาม เอ ก็จะมีความสูงที่เขาโดดระดับ
อืม
เครื่องบินที่เป็นของพวก กองทัพอะไรเงี้ยพวกนั้นจะแพง
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
อันนั้นตกเมตรหนึ่งประมาณเกือบร้อยครับ
อืม
อืม
เมตรละเกือบร้อยอันนี้เมตรหนึ่งประมาณเ
ค่ะ
อืม
ท่าไหร่อ่ะมันเจ็ดสิบเมตรมันก็ตกประมาณ สี่หกร้อยห้าร้อยกว่าบาทหกร้อยประมาณนี้
อืม แอดชัยขอขออนุญาตถามนิดนึง
ครับ
สมมุติว่าถ้ามี เอฟ ซี น่ะ เขาอยากได้เชือกแบบนี้อ่ะ
ครับ
เขาอยากอยากได้เหมือนที่แอดชัยทำเนี่ยเราสั่งออเดอร์เข้ามาว่าเขาอยากเอาไปขายอย่างนี้น่ะ
ครับ
แอดชัยจะทำไหมคะ
ไม่ครับ
<chuckles>
มันไม่มีเวลาครับ
ใช่ไหม
มันไม่มีเวลา แต่ เอฟ ซี ถักได้เอาไปจำหน่ายได้ไอ้ถักได้นะฮะมันถักไม่ยาก
อืมอื
ถ้าเราไม่ถ้าเราถักสักสี่ห้าอันอ่ะ
ม
เราจะเริ่มรู้ลายรู้เอ่อตัวสับไปสับมาของเขา
สับบนสับล่าง
ใช่แล้วลายมันจะได้
อืมสับบนสับล่าง
หน้าหน้าและหลังจะต้องเป็นลายเดียวกัน
บางที
อืม
นะครับ
เราก็สับขาหลอกนะ
ค่ะ
ใช่คือหนึ่งหนึ่งเส้นตัวเนี้ยมันใช้อยู่ประมาณสองเมตรห้าสิบ
สับขา สับขาพี่แดงอะไรสับขาหลอกพี่แดงชอบร้องเพลงกลาง
โอ้สองเมตรห้าสิบ
สองเมตรห้าสิบต่อหนึ่งเส้น
คืน
ถักแล้วจะเหลือแค่เนี้ยยี่สิบเซน้
โอ เหลือยี่สิบเซนนะคะ
สิบแปดเซน ยี่สิบถึงสิบแปดเซน
จากสองเมตรห้าสิบนะคะเหลือยี่สิบเซน
ครับ
อืม
ใช่ครับ
อือหือ
นี่นะคะ ตอนตอนใส่อันแรกนะคะก็จะ
นี่นะคะ นี่มาดูขั้นตอนแรกนะคะอันนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่นะคะ อืมอันนี้เริ่มนะคะ อันนี้เริ่ม ยังไม่ได้เอามาสอดนะคะ
นี่นะคะก็
ค่ะ
เราต้องมีลวดนะคะลวดดึงไว้
ได้ได้เหมาะ
ใช่ใช่
นะคะ
กับกับกับที่เขาผูก
นี่นะคะ
ถ้าไม่มีตัวนี้โอ้โหช้ากว่านี้อีกนะฮะ
มีที่
ใช่ไหม
ได้เหมาะเจาะกับไอ้ที่เขาผูกไอ้นั่นยางพอดีถ้วย
ครับ ผูกยางถ้วยยางฮะ
นี่นะคะดูนะคะดู
ยางพอดีเลยนะคะ
ครับ
ขั้นตอนแรกนะคะ
ไม่ต้องไปลงทุนทำอีก
อืม
คุณเหล่าคำสวัสดีค่ะ
ดูในคลิปได้นะฮะในคลิปมีอยู่สอนวิธี
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณดับเบิลย
ทำทีละขั้นตอนเก้า
ู
อืม
นาทีครับ
ค่ะ
แต่ว่าถักจริงๆไม่ถึงเก้าถักจริงๆมันประมาณห้านาที
รอ
อืม
เพราะว่ากลัว เอฟ ซี ไม่เข้าใจก็เลยถักช้าๆดูช้าๆเอา
เพราะว่า เอฟ ซี ก็ดูอยู่
นี่นะคะ
ถ้ายังไม่ถ้าเรายังไม่หาเชือกตัวนี้ไม่ได้ให้หาเชือกที่ตลาดอ่ะที่เขาขายเม็ดละสิบกว่าบาทก็มีนะฮะอยู่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แถวตลาดร้านขายแอร์พวก
ค่ะ
เป็นเชือกอะไรเงี้ยบอกเขาว่าเชือกล่ม
อืม ค่ะอืม
เชือกล่มธรรมดาครับนะ
อืม
เม็ดละสิบกว่าบาท
ค่ะ
เราก็เอามาม้วนหนึ่งก็พอครับประมาณสี่สิบห้าสิบบาทแล้วเรามาลองถักแต่ตัวนั้นมันจะแข็ง
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
มันจะแข็งหน่อยนะฮะ
ถ้า
อืม
แต่ว่าให้เราลองถัก
อยากได้สีก็ซื้อเสื้อสีมาใช่ไหม
ค่ะ นี่นะคะก็
ใช่ จริงๆมันมีนะครับจริงๆมันเดิมๆเลยคือใช้กันคือเขียวเขียวขี้ม้ากับเขียวทบ
ค่ะ
อันนี้เขียวทบ
อ๋ออันนี้เขียว
ตัวนี้จะเป็นเขียวขี้ม้า
อ๋อนี่
เนี่ยครับ
อืม
นะคะ
ที่นิยมถักกันอันนี้เวลามันโดนน้ำมันจะนิ่ม
อืม อ
นี่คืรับโดนน้ำมันจะนิ่ม
ม จะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
อันนี้นุ่มมากเลยนะคะเสียนุ่ม
ใช่อันนี้มันยังมันยังใหม่อยู่มันเพิ่งยังไม่ได้ผ่านการใช้งาน
อ๋อ อันอันอันนี้อันนี้เขียวเขียวทบ
เขียวทบ
อ๋อนี่เขียวทบนะคะ
อันนี้เขียวเขียวขี้ม้า
นี่นะคะ
ครับ
อืมนุ่มมากแล้วอัน
อันนี้ก็ อันนี้
ใช่
นี้ใส่
อันนี้
โอ้นี่นานแล้วครับสามเดือน
แล้ว
เขียวขี้ม้านะคะเขียวขี้ม้า
แล้ว <laughs> สามเดือน ใส่อาบน้ำอาบเหงื่อ
แต่ดูมันเหมือนใหม่เลยเนาะ
ใช่ครับพวกนี้จะไม่ซีดครับแต่เวลาโดนน้ำมันจะออกดำๆหน่อย
อืม อ๋อ
เวลามันแห้งก็จะเป็นเขียวขี้ม้า
ค่ะนี่นะคะ
แต่ว่าเขียวเขียวทบของเขามันจะสดแล้วมันก็เด่น
อื
อืม
มนี่นะคะเขียวขี้ม้ากับเขียวทบนะคะ
ครับ ใช่ครับ
นี่เขียวทบนะคะนี่นะคะอันนี้ก็เขียวขี้ม้านี่นะคะ
ครับ ครับ
อืมสวยงามมากนะคะ
ครับ
ดูแบบเข้ากันหมดเลยนะคะ เอฟซี
ครับ
นี่นะคะดูดูแอดชัยเจ็บมือแล้วโอ้นี่นะคะ
เจ็บมือ
ไม่ได้ใส่ถุงมือนะ
ใช่ครับไม่มี
ใช่
ทางนู้นก็
ถุงมือหนัง
ต้องเอาถุงมือมาใส่อะแอดชัย
ใช่ใช้ถุงมือหนังครับ
ทางนู้นก็รื้อประตูบ้าน <laughs> เจาะบ้าน
อ้าวทำไมครับ อ๋อขยายเหรอฮะ
ไม่มีประตูออกหลังบ้าน
นี่นะคะ
อ๋อ ต้องแบบของพี่เฟื่องบุญชูออกหลังบ้านหน้าบ้านได้อย่างนั้นนะดี
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
เนี่ยเขาทำเสร็จแล้วไม่มีที่เดินไงแกก็เลยตัดสิน
อืมนี่นะคะ
อ๋อ
ใจเจาะ
ครับ
เดี๋ยวคุณบลลี่เขาสร้างตรงนั้นเสร็จก็ไม่มีที่เดิน
ครับ
นี่นะคะ
ดีนะครับมี
แอดชัยก็
ทำบ้านอย่างเงี้ยดีครับ
เป็นไงนอนกระท่อมสบายไหมคะ
สบายครับหนาวครับ
นี่นะคะก็
ครับ
อืม จะมาอยู่กี่เดือนคะหนึ่ง
นี่นะคะ เส้นที่ถักเสร็จแล้วนี่นะคะ
ไม่ สามเดือนครับ หลังปีใหม่ก็กลับไปแล้วครับ
นี่นะคะก็
อ๋ออยู่สามเดือนเลยเหรอโอ้อยู่นานเหมือนกัน
ครับ
อืม
นะคะ
นี่นะคะ
อยู่นานเลยนะคะสาม
ครับคืนนี้นานครับปกติจะมาแค่อาทิตย์เว้นอาทิตย์ หลง ผิดลาย
นี่นะคะ ค่ะนี่นะคะก็
ถ้าผิดลายมันก็ลายมันก็ไม่ได้
ครับถ้าผิดลายปุ๊บมันจะไม่เป็นลายเดียวกัน มันจะขัดกันอย่างเงี้ยครับเวลาเรามันก็จะมีสูงมีต่ำต้องให้เขาเป็นหน้าเดียวกันมันจะเรียบ เปิดเบรกเกอร์ยัง สับเบรกเกอร์ขึ้นแล้วเหรอ อ้าว เดี๋ยวผมมาแป๊บนึงครับ
เป็นไรนะ
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ